รีวิวบัตร bangkokbank M Legend Visa Infinite ของ
ที่คุณแอลเจ้า
The Mall มอบให้น้องโอปอจะพรีเมียมขนาดไหนทำไมต้องให้บัตรใบนี้
ไหน
เดี๋ยวสรุปให้ฟังครับก่อนอื่นต้องพูดถึงประวัติความสัมพันธ์
ครับ
40 ปีเครือ The Mall กับธนาคารกรุงเทพคุณแอลพูดเองเลยนะครับว่า
ปี เทพ
ซึ่งถ้าไม่มีเงินของธนาคารกรุงเทพก็ไม่ได้สร้าง The Mall แห่งนี้
เพราะตอนเริ่มสร้างโครงการแรก The Mall ท่าธนาคารกรุงเทพเป็นผู้ปล่อยสินเชื่อให้มูลค่าประมาณ
ธนะ
350 ล้าน จากนั้นก็ต่อยอดมาเรื่อยๆ
บาท
ไม่ว่าจะเป็นสยามพารากอนดิสทริกก็มีธนาคารกรุงเทพเป็นเบื้องหลังตลอด
เอ็ม
จนถึงวันที่ธนาคารกรุงเทพได้ออกมาจากการเป็นเบื้องออกบัตร
มา เบื้องหลัง
co-brand อย่าง bangkokbank M Visa กับสัญญา 10 ปี โดยบัตรแบ่งออกเป็น
ปี
3 ระดับนะครับสำหรับบัตรเริ่มต้นก็จะเป็น
ครับ
M Life Visa Platinum ขยับขึ้นมาก็เป็น M Lux Visa Signature คนเงินเดือน
สำหรับ
300,000 บาทขึ้นที่น้องโอปอได้ก็คือบัตรเครดิตสูงสุด
ไป
ครับได้มอบบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพ M Legend Visa Infinite ให้กับโอปอลครับ
สำหรับลูกค้าที่ได้รับการเรียนเชิญให้สมัครเท่านั้นครับ ซึ่งบอกเลยว่ามี benefit เพียบสำหรับการช็อปในเครือ The Mall รับคะแนนสะสม
การ
4 เท่าและส่วนลดต่างๆ ที่ช็อปในเครือ
ใครที่
The Mall บ่อยๆเนี่ยถือใบนี้พอครับ ไม่ต้องเทียบกับบัตรอื่นแล้วแถมมีช่องจอดพิเศษ
แล้ว
จอดรถได้ฟรีถึง 8 ชั่วโมง พร้อมการเข้าห้องรับรอง
พง
Platinum M Club ได้ด้วย และสำหรับการใช้นอกห้างนะครับ ก็จะมีบัตร Priority Pass สำหรับเข้าห้องรับรองทั่วโลกปีละ 4 และลีมูซีนรับส่งสนามบิน
ครั้ง
2 ครั้งต่อปีบัตรใบนี้เป็นบัตรระดับ
และปี
Visa Infinite ที่ก่อนหน้านี้ได้สิทธิ์จองคอนเสิร์ต Blackpink ก่อนใครอีกด้วยนะครับนี้เป็นบัตรสูงสุดในเครือที่คุณแอลให้น้องโอปอส่วนบัตรที่ผมถืออยู่เนี่ยจะเป็นแค่
บัตร ส่วน
M Life อยากให้รีวิวบัตรนี้ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับรีวิว
ถ้าใคร เคย
unbox ไปเมื่อนานมาแล้วสุดท้ายก็ขอยินดีกับรางวัลตำแหน่ง
สุดท้าย
Miss World กับน้องโอปออีกครั้งด้วยครับ